สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการ MGR นะครับแล้ววันนี้เราก็มารีวิวในเซิร์ฟเวอร์ของผมเองนะครับ World of Minecraft นี่คือเซิร์ฟเวอร์ของผมนะครับ โอ้ ก็ดูนะครับเซิร์ฟเวอร์ผมมีตั้งหลายอย่างไปทัวร์อย่างนี้ครับ The Cube 2 นะครับ โอ้เป็น homezone ธรรมดานะครับ ไม่มีอะไร การตกแต่งก็ใช้ได้นะครับ ก็มี The Core นะครับ วันนี้ผมจะพาทัวร์แค่ homezone เดียวนะครับ แล้วก็ไปไปมามา เอาไม่มี นะครับ ก็ได้นี้มา นั่งรถไป เย่ นะครับ ไปเรื่อยวันนี้ผมปิดให้เซิร์ฟเวอร์นี้ออฟไลน์นะครับ ผมเล่นได้คนเดียว ก็ไม่รู้ทำไมนะครับ รู้สึกไม่อยากให้ผู้เล่นเข้ามากวน เราก็มาถึง Please take card with you นะครับ เอาไปด้วย นี่คือ Home Zone 2 เป็น Home Zone ในทะเลทรายนะครับ Home Zone ในทะเลทรายนะครับ ดู โอ้ เยอะแยะมากมาย สวยงาม โอ้ นี่คือ Home Zone 2 นะครับ ไปจะพาไป The Cube 3 นะครับ เราต้องนั่งรถไป นั่งรถไป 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 เป็นหนทางที่ยาวไกลขนาดนี้ ทำไม ระหว่างนี้ก็ ดูวิวไว้รอบๆนะครับ ดูวิว ดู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  ดูดูดู ดูดู ดู ดูดูทะเลสาบสวย นั่นก็เป็นป่าต้นสน ว้าว ที่เห็นแบบนี้ไม่ใช่ว่าผมถมทรายทะเลทรายนะครับ แต่ว่า พอดี map ผม chunk เสียไปหลายรอบนะครับ ก็เลย seed มันก็เลยเปลี่ยนนะครับ ให้ biome แตกต่างกันนี่ก็เป็นถนนที่คนที่ชื่อว่า Raccoon Z กำลังสร้างอยู่นะครับ นี่ครับunder construction นะครับ เขาเป็นแค่ผู้เล่นธรรมดานะครับ แต่ก็ดีที่เขาสร้างให้ครับ และนี่นะครับ ก็เป็น homezone นะครับ มีไมค์ชาร์ปมีอะไรเนี่ย ใครมาทำอะไรแถวนี้เนี่ย แย่จริงเลย นะครับ แย่มาก แล้วก็มาที่นี่ครับ เปิดประตูเข้าไป แล้วก็เป็น homezone นะครับ homezone นี้พื้นที่ก็เหลือแค่ 2-3 ที่นะครับ เหลือแค่2ที่ 2 ที่นะครับ ไม่มีที่เหลือแล้ว homezone ใหม่กำลังอยู่ในระหว่างการจัดทำนะครับ ต่อไปจะพาไป homezone แรกสุดนะครับ ที่ตอนนั้นเซิร์ฟเวอร์ผม มัน เจ๊งไปแล้วครับ แต่ก็กู้ map กลับคืนมาครับ อะไร ฟ้าไม่ดีเลย Better Sun แล้วเราก็กลับไปเลยนะครับ แป๊บนึงครับ สวัสดีนะครับทุกคน แล้วเราก็กลับมาในโลกที่2นะครับ โลกที่2ที่เห็นนะครับ ก็เป็นโลก ใน Nether นะครับ Nether homezone นะครับ homezone นี้ก็ไม่มี โอ้ย นี่ใครทำอะไรเนี่ย ทำไมมันเละอย่างงี้เนี่ย นี่ ใส่มีคนเอาเตียงมาเล่น ไม่ฉลาดเลย นี่ดูนะคะ ถ้าเกิดวางเตียงใน Nether ปุ๊บเตียงก็จะระเบิดนะครับ ที่เห็น homezone นี้ก็พื้นที่ก็ค่อนข้างจะน้อยนะครับ เหลืออีกแค่2ที่ ปกติก็ให้คนมาล่า monster เล่นนะครับ ล่า ซอมบี้ pigman นะครับ เราต้องขอโทษนะคะที่มีเสียงต่อไมค์เยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าผมเอาไมค์มา อมไมค์ไว้ในปากนะครับ นี่คือ homezone ใน Nether หมดนะครับ นี่มีร้านขายของนะครับ ไม่ทำอะไรกับพวกนี้มาก ไปโลกที่3คือ พาไปดูนะครับ โลกที่3สวัสดีครับ แล้วเราก็กลับมาในโลกที่3นะครับ อย่างที่เห็นนะครับ โอ้ นี่คือ homezone นะครับ homezone ความจริงนี่เป็น homezone นะครับ เราไม่อนุญาตให้คนมาสร้างอะไร ที่ไม่เกี่ยวกับบ้านใน homezone นะครับ แต่ถ้าเกิด ถ้าเกิดอยู่นอก homezone ก็อนุญาตนะครับ แต่ก็ความจริงก็ไม่ได้มีกฎอะไรเยอะนักหรอกครับ ก็แค่สร้างอะไรก็ได้นะครับ จะสร้างปราสาทบ้าบอคอแตกงี่เง่าปัญญาอ่อนขนาดไหนก็ได้นะครับ จะสร้างเป็นตึกลาฟ้าหรือสร้างเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ แท่งลาวาไหลลงมา ขอให้อย่าทำลายเซิร์ฟเวอร์ก็พอนะครับ เราก็ นี่คือ homezone ส่วนหนึ่งเขาจะไป homezone อันนั้นคือเต็มนะครับ อันนี้คือแบบที่ อันนี้ต่อไปคืออันที่ยัง ทางไหนวะ เฮ้ย เรียกว่าคนสร้างเองลืมเองนะครับ แหม ไม่ได้เรื่องเลย ทางนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นฟาร์มของผู้เล่นนะครับ ก็ให้ผู้เล่นเอาเกาะไปทั้งเกาะเลยนะครับ คือระบบรองรับนะครับ ผมยอมได้นะครับ จะสร้างใหญ่ขนาดไหนก็ได้ครับ ถ้าเกิดใครไม่ต้องการสร้างบ้านใน homezone ก็สามารถไปสร้างด้านนอกได้นะคะ แต่เราไม่รับประกันความปลอดภัยนะครับ ถ้าเกิดใน homezone รับประกันความปลอดภัยเรื่องจะไม่มีซอมบี้หรือ creeper นะครับ ถ้าเกิดใครสร้างด้านนอกก็ช่างนะครับ To Town Hall and Sky Farm นะครับ นี่ครับ Home Farm อะไรเนี่ย นี่คือสิ่งที่เรียกว่า Admin Mansion นะครับ Mansion ของ Admin not enter enter กับดานะครับ อ้าวเราเขียนว่า Admin Hall อย่างเอ้ย นี่คือห้องพิสตันนะครับ Control Room นี่เห็นนะครับว่ามันหยุดทำงานไปแล้ว ความจริงมันทำงานอยู่นะครับ แบบเสียงน่ารำคาญมากผมเลยปิดไป นี่ก็อะไรก็ไม่รู้นะครับ แอดมินจากเซิร์ฟเวอร์ช็อกโก้มาเล่นนะครับ มาทำให้ แล้วนี่ก็คือ นี่คือ Sky Farm ผมบอก Sky Farm ก็เลยแค่นี้นะครับ แต่พื้นที่ส่วนใหญ่ของที่มันเขียนว่า Sky Farm ดันเป็นบ้านของนะครับ Battle Saber Home นะครับ ประตูไม่ปิดนะครับ ปิดให้เขา คนดีนะครับ Sky Farm เล็กเดียวเอง แล้วเราก็ไปในทางนี้นะครับ To Home Zone นะครับ นี่เห็นนะครับ Home Zone ก็ใหญ่เบิ่มนะครับ นี่คือ Sky World แล้วนะครับ สำหรับเรื่องที่บอกว่าที่คุณล็อกเกอร์เกมรีวิวบอกว่าไม่กลัว lag นะครับ ผมน่ะกลัว lag ที่สุดเลยนะครับ ผมก็แค่เขียนให้มันดูโอเวอร์เฉยนะครับ ความจริงรองรับได้ไม่ถึงหรอกก็60อะ รองรับได้ก็นิดเดียวนะครับ แค่เขียนไว้เล่นๆ อย่างมากสุดก็20นะครับ ถ้าเกิดลองได้แต่ก็อาจจะแดกกระตุกนิดๆบ้างนะครับ วันนี้ก็ขอจบการรีวิว building เอ้ย รีวิว Home Zone เท่านี้นะครับ คราวหน้าผมจะมารีวิวพวกของต่างๆในเซิร์ฟนะครับ ลาก่อนนะครับทุกคน เย่